ครับบรรยากาศตอนแลงๆมื้อนี้ มีเรือมาซ้อมอยู่สองลำครับพี่น้อง ลำพี่น้องที่เห็นอยู่นี่คือ เรือเทพศิริวารินทร์ ของพี่น้อง ชาวบ้านโนนสว่างครับ มื้อนี้เรือเทพศิริวารินทร์ได้ลงมาซ้อมพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ โอ้แล่นดีอยู่เด้อครับ โอ้ได้น้อยเลยไหม คักแต่ โอ้แล่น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  เรียนดีอยู่พี่น้อง ครับบรรยากาศตอนแลงๆครับ สนามแข่งเรือกำมะลาไสยพี่น้อง ครับ คนก็หลายอยู่เด้พี่น้อง ขนาดซ้อมนะครับนี่ ขนาดซ้อมคนก็หลายครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับ